หากพูดถึงอนิเมะแนว love comedy ครับ คุณนึกถึงเพลงเปิดประมาณไหนกันอยู่ครับ ประมาณนี้หรือเปล่า
君がいい、もう君じゃなきゃ。
หรือประมาณนี้ครับ
胸の左ポケットを閉める。
แต่ถ้าเกิดจะพูดถึงอนิเมะสุดยอดแห่งตำนานอีกหนึ่งเรื่องครับ ที่มากระตุกจิตกระชากใจผมเมื่อ เก้า เดือนที่แล้วเนี่ย ก็ต้องให้กับเพลงเปิดเรื่องนี้ครับ <laughs> กูถามจริง เอาล่ะวันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวสารวงการอนิเมะ by Anime Zone เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะจ๊ะนะแจ๊นะโจนะครับ ก็วันนี้เรามากับการประกาศซีซั่นที่สองนะครับของอนิเมะเรื่อง Angel Next Door นะครับหรือว่าขาดคุณนางฟ้าข้างห้องไป ผมคงมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว ชื่อมึงนี่นะ ก็คืออนิเมะเรื่องนี้ครับประกาศซีซั่นที่สองครับในงานอีเวนท์ที่จัดไปนะครับในวันที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมาครับซึ่งอีเวนต์ของเขาเนี่ยมันก็มีการประกาศออกมาตั้งสองวันแล้วทำไมเพิ่งมาทำคลิปว่าพี่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเพิ่งว่างนั่นเองนะฮะอ่ะเรามาดูรายละเอียดกันนะครับโดยตัวอนิเมะเนี่ยก็คิดว่านะครับยังคงจะมาในขุมพลังเดิมนะครับนั่นก็คือ Project Number ไนน์ นะครับสตูดิโอเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่สร้างผลงานมาแล้วมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องซายุนะครับเจเลโตเลสหรือว่าไอ้พวกอนิเมะแบบ love com ทั่วไปที่คุณเห็นได้ตามท้องตลาดครับ Project Number ไนน์ แหม่มันก็ดีอยู่แล้วนะเออเอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบค่ายนี้ครับก็รอติดตามชมกันได้เลยนะฮะแต่ถ้าว่านะครับรายละเอียดก็เพิ่งจะมีออกมาแค่นี้นะครับไม่ได้มีบอกว่าจะฉายวันไหนนะครับสร้างไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเป็นการแบบว่าเพิ่งจะไฟเขียวนะอนุมัติให้เรื่องนี้ได้ทำต่อนั่นเองนะครับโดยใครที่ไม่รู้จักเรื่องคุณนางฟ้าข้างห้องนะครับผมจะเล่าเนื้อเรื่องย่อให้ฟังคร่าวๆกันแล้วกันนะครับโดยอนิเมะเรื่องนี้ครับจะเล่าถึงไอ้หนุ่มผู้โดดเดี่ยวผู้หนึ่งครับที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งนะครับตามลำพังนะซึ่งก็ใช้ชีวิตแบบเด็กผู้ชายทั่วไปครับมันก็จะแบบห้องรกๆหน่อยนะครับทีนี้เขาเนี่ยก็ได้ไปเห็นหญิงสาวสวยอันดับหนึ่งของโรงเรียนคนหนึ่งครับที่มีชื่อว่ามาฮิรุครับกำลังนั่งตากฝนอยู่คนเดียวนะครับก็เลยอ่ะอ่ะอ่ะเอาไปยื่นร่มให้เธอก็แล้วกันนะครับแล้วเธอเนี่ยก็แบบว่าแหมต้องตอบแทนเรื่องราวที่เขายื่นร่มให้เราซะหน่อยแล้วและและนางเองเนี่ยก็เลยแบบว่าอาสานะครับเข้ามาช่วยเก็บกวาดห้องทำอาหารให้พระเอกกินนะครับเราเรียกง่ายๆว่าเสนอตัวให้พระเอกแม่งทำทุกอย่างให้พระเอกนั่นแหละนะครับมันก็เป็นอะไรที่แบบอ้ายมันคงจะดีนะถ้าเกิดว่าชีวิตวีบๆของพวกมึงเนี่ยมีผู้หญิงดีๆอย่างนี้เข้ามาทำให้ชีวิตมึงดีขึ้นนะฮะแต่ก็มันคงจะไม่มีอะไรอย่างนั้นหรอกนะฮะก็นั่นแหละมันก็เลยเปรียบเสมือนว่าเธอเนี่ยเป็นนางฟ้าที่อยู่ข้างห้องนั่นเองนะครับที่มาคอยช่วยอำนวยความสะดวกให้กับชีวิตพวกมึงทำให้พวกมึงเนี่ยแบบว่าห้องสะอาดสะอ้านมีสาวสวยน่ารักมาให้พวกมึงดูแล้วก็ชื่นชมสบายตาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นพล็อตที่แบบว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้จริงในชีวิตนี้นะครับก็อย่างว่าแหละมันคือเรื่องแต่งเนาะ light novel นะฮะมันก็ก็ดูได้นะครับก็ดูได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้สึกจักกระดืออะไรคุณก็ดูได้นะครับถ้าเกิดคุณเป็นแบบว่า สไตล์ puppy love นะครับ เด็กๆมัธยมอะไรอย่างนี้แบบอยากมีความรักสดใสอะไรอย่างนี้ก็ดูได้นะครับ แต่ว่าเนื้อเรื่องหลังๆเนี่ยมันเริ่มจะแบบความน่ารักเนี่ยมันเริ่มจะ advance ขึ้นนะครับ เริ่มติดเรทมากขึ้นนะฮะ มันก็เลยทำให้เราสงสัยว่าซีซั่นสองเนี่ยมันจะไปสุดที่ขั้นไหนนะครับ ขาจับจอ Ergonos ครับ ขาจับจอที่มีวัสดุแข็งแรงคุณภาพดีครับ และที่สำคัญครับ บอกเลยว่าเหมาะกับคนที่ต้องการที่จะทำงานให้มันตรงตามสรีรศาสตร์และหลัก ergonomic ครับ สามารถตั้งจอและวางโต๊ะคอมให้เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น แค่นี้คุณก็ดูหล่อเท่ขึ้นมาแล้วทันทีครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ ซื้อเถอะครับ ผมจะได้มีกำลังทรัพย์ในการทำคลิปต่อไป อ่ะทีนี้เรามาอ่านคอมเมนต์ชาวเน็ตกันดีกว่านะครับว่าเขารู้สึกยังไงกับเรื่องนี้นะฮะก็มีคนบอกว่าอ่าไม่แปลกใจเลยนะที่เรื่องนี้เนี่ยมันจะได้เป็นซีซั่นที่สองนะครับแล้วก็บางคนก็บอกว่าเออนึกว่าจะไม่มีซะแล้วอ่ะพวกมึงไปคุยกันเองนะบางคนก็บอกโอ้ขอร้องเราเปลี่ยนสตูดิโอด้วยเถอะนะคือแบบว่าไอ้สตูดิโอนี้เนี่ยมันไม่ไหวแล้วจริงๆนะฮะบางคนก็บอกว่าแหมผมเนี่ยเป็นเบาหวานจะตายอยู่แล้วนะในเวอร์ชัน light novel เนี่ยยังจะมีอนิเมะต่ออีกเหรอแบบนี้ผมก็ตายดิพี่บางคนก็บอกโอ้โหไฟเขียวอย่างไวอนิเมะเพิ่งฉายไปเองแต่หลายคนนะครับก็คอมเมนต์ในเชิงว่าขอให้แก้งานจากซีซั่นหนึ่งให้มันดีๆขึ้นละกันนะเพราะว่าซีซั่นหนึ่งเนี่ยเผาไปเยอะพอควรเลยนะแต่ว่าฉากหวานเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับซึ่งมันก็ซึ่งมันก็เป็นคอมเมนต์แล้วก็ feedback จากแฟนๆเรื่องนี้นะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นกันอย่างไรกับเรื่องนี้นะครับภาคสองเนี่ยอยากให้เปลี่ยนค่ายไหมหรือเอาค่ายเดิมนี่แหละแค่ up scale งาน up คุณภาพให้มันดียิ่งขึ้นนะครับก็คอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เช่นเคยนะครับเอาล่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็ติดตามกันมาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็มาจนถึงตอนนี้นะครับเอาล่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้รักน้ำรักปลารักซากุระ bye ล็อกเอาท์
走り出した想いが今でもこの胸を確かに叩いてるから答えはそういつもここにある。